สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลตามเครดิตที่ขึ้นเลยนะครับ และตั้งแต่ตอนที่ 10 เป็นต้นไป แอดเป็นคนแปลด้วยตัวเอง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ฉันต้องฆ่าผู้ชายคนนี้ก่อน นายเลี่ยงความรุนแรงเมื่อฉันโจมตี การตอบสนองของนายก็ดีเช่นกัน แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ได้ผล เขาบ้าบิ่น นายแข็งแกร่งเกินไป อึก แม่ง เขากำลังตามความเร็วของประตูแรก นายเร็วกว่าอย่างแน่นอน พลังของนายก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้ นายตอบสนองต่อช่วงเวลาของการปะทะและลดผลกระทบ แต่นายจะไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะเกินกำลังที่นายจะคงสภาพไว้ ขอบคุณสำหรับความกังวลของนาย มันทำให้ฉันน้ำตาไหลเลยละ ต้องขอบคุณที่ฉันสามารถซื้อเวลาได้มากขนาดนี้ เท่าที่เราต้องการ ดังนั้นมันไม่สำคัญแล้ว อะไรนะ หมายความว่ายังไง พวกเขาไม่โจมตีฉัน แล้วพวกเขาไปอยู่ที่ไหน ไม่มีทาง พวกเขาเพียงแค่ต้องการเก็บโซ พวกนายกำลังหลอกฉัน ตาแก่นั่น เขาเคลื่อนไหวด้วยพลังทั้งหมดของเขาอย่างนั้นเหรอ มันจะเร็วสักแค่ไหน ในเวลานี้ฉันจะต้องทนทุกข์ทรมานก่อนที่จะเปิดประตูถัดไปด้วยซ้ำ ไม่ใช่สถานการณ์ที่คาดเดาได้ ฉันแค่ต้องลอง เปิดประตูที่สอง ดเวนไปก่อนเลย ฉันจะซื้อเวลาให้ เธอไม่สามารถหยุดฉันได้ ฉันไม่มีเจตนาที่จะหยุดคุณ บนพื้นเหรอ เธอกำลังพยายามทำให้แน่ใจว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน เธอไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันสามารถหาตำแหน่งของพวกเขาได้ด้วยเสียงฝีเท้า พวกเขากำลังวิ่งไปที่ประตูบานแรก แม้ว่าพวกนายจะเข้าประตูก่อนฉัน ฉันก็จะตามพวกนายเข้าไปได้ พวกนายไม่สามารถหนีไปจากฉันได้ พวกเขาวิ่งหนีและหยุดที่ประตูอย่างนั้นเหรอ พวกเขากำลังจะทำอะไรอีก พวกเขากำลังรออะไรบางอย่าง ระยะทางขนาดนั้น อึก ดาเวนปิดประตูเร็วเข้า ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าตาแก่นั่นจะเร็วสักแค่ไหน ฉันก็ปิดประตูในระยะนี้เร็วกว่าแน่นอน พวกนายมีเป้าหมายเพื่อสิ่งนี้ นายโจมตีฉันได้ดี ลาก่อน ฉันรอคอยที่จะพบนายอีกครั้งในครั้งถัดไป